Teleport using Rift Generators at different Seven Outposts เราจะต้องไป Teleport โดยใช้ Rift ที่มันอยู่นะ Seven Outposts โดยจะต้องทำไม่ซ้ำที่จำนวนทั้งหมด 3 ที่ พูดง่ายๆก็คือเราจะต้องไปใช้ Rift นะ Seven Outpost 3 ที่ไม่ซ้ำกันเท่านั้นเองค่ะ อันนี้คือ location ของ Seven Outpost นะคะ จะไปที่ไหนก่อนก็ได้ สมมุติว่าไปที่หนึ่งแล้วก็บินไปที่ใกล้ๆ แล้วก็ไปตรงกลางต่อก็ได้ หรือว่าจะเป็นตาละที่ก็ได้แล้วแต่นะคะ ขอแค่ 3 ที่ไม่ซ้ำกัน แต่ละ Outpost เนี่ยจะมี Rift ให้เราโดดทั้งหมด 3 อัน เห็นไหมคะ มันจะมีอยู่ 3 อัน อันตรงกลางนี่คือเครื่องที่เรียกว่า Rift Generator Rift คืออุปกรณ์ Teleport ที่ดีและไวที่สุดนะคะ วิธีการใช้งานไม่มีอะไรมาก เราแค่เข้าไปใกล้ๆ แล้วก็กระโดดเข้าไปหามัน แล้วมันก็จะดูดเราปล่อยขึ้นข้างบน เราก็จะสามารถบินได้ การทำวิดีโอนี้นะคะ เป็นการทำก่อนที่ quest มันจะเข้าดังนั้นทรายไม่ชัวร์ว่าเราสามารถที่จะใช้ 3 อันนี้ทั้งหมดแล้วมันจะนับใน quest ให้ไหม หรือว่าจะต้องเป็นที่ละแห่งเท่านั้น เพื่อนๆก็ลองโดดดูก่อนก็ได้นะคะ เผื่อว่าถ้าเกิดเราโดด 3 อันนี้ให้ครบเลย แล้วก็มันจะผ่าน quest เลยก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องไปไกล แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่าน เพื่อนๆก็แค่โดดจากที่นี่ไปยัง outpost ที่อื่น แล้วก็ไปโดด Rift ใหม่แค่นั้นเองค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้ โดยการ donate มายัง True Wallet หรือจะเป็น Prompt Pay ตาม QR Code นี้ได้เลยนะคะทรายไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ